เป็นไงบ้างคะแต่ละคนมาร่วมงาน Bangkok Pride กับ Garnier วันนี้ค่ะแม่
รู้สึกดีใจมากนะคะก็แล้วก็มาในคอนเซ็ปต์แบบรบเพื่อกล้าเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
น้องมิขาพี่จูดี้เนี่ยถูก โดนรับเชิญจากการ์นิเย่เนี่ยเป็นปีแรกเลยค่ะไม่เคยถือว่าเป็นน้องใหม่
เออ
ต้องขออนุญาตพี่โย น้องโย พี่บิ๊กเนี่ยสอนงานด้วย
โอ้โห
หนูก็ปีแรกเหมือนกันค่ะพี่จูดี้
แม่ปีแรกกันหมดเลย
จริงเหรอ มาเธอปีที่แล้วเธอมาแล้วไม่ใช่เหรอ
มาทำอะไร
มาแล้วที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อใช่ค่ะนั่นทำหน้าที่นำขบวนเฉยๆค่ะ
เอาเหรอแต่ปีนี้คือ official
ใช่
มาในธีมของ
การ์นิเย่ไงเรามากับการ์นิเย่
เออลงเพื่อกล้าเป็นตัวเองค่ะ
เยี่ยม
ใช่ฮะ
เอาพูดถึงชุดคอนเซ็ปต์แต่ละคนหน่อยได้ไหมแม่ว่าใครแบบว่ามาในคอนเซ็ปต์อะไรบ้าง
ก็จะเป็นสีสันเป็นแบบงาน Pride อย่างเงี้ยฮะโยก็จะมาในธีมแบบดอกไม้ดอกไม้หลากหลายสี
ค่ะ ของโยเนี่ยก็จะเป็นหวานๆนะคะ แต่ก็ซ่อนด้วยความแบบเป็นตัวแทนของ transgender ก็จะเป็นรูปธงเนาะสีฟ้ากับชมพู
ใช่ค่ะส่วนดิฉันก็อย่างที่เห็นเลยนะคะถึงเราจะมีกล้ามแต่เราก็สามารถแต่งหญิงได้
อ่า
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ล่ะคะ
ฉันเหรอ ก็อย่างที่เห็นนะคะก็ดอกไม้นานาพันธุ์เพราะว่าเราสดใสและเบ่งบาน
เออ เราสามไม่เป็นบาน
ใช่ค่ะพร้อมที่จะ
เออ
บานและเบรก
มีความรักที่ดีแล้วก็พร้อมที่เริ่มต้นความรักที่ดีค่ะในเดือนปลายมัน
เห็นว่าเป็นปีแรกของพี่จูดี้ด้วยความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าสบายใจรู้ว่าร่วมงานกับน้องโยชิทั้งสองแล้วก็น้องวิกสบายใจมากเป็นตัวของตัวเองมากค่ะ
ถ้าอื่นๆก็คือแต่ละปีก็คือมากันทุกปีแล้วแบบความพิเศษของปีนี้แบบในความรู้สึกของเราเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
คือจริงๆสำหรับโยอะโยเพิ่งเดินพาเหรดปีแรกนะฮะที่เคยเดินก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเคยเดินกันไหม
ค่ะ หนูเคย
หนูเดินเดินกันบ่อยคือปีที่แล้วโยชิสร้างตำนานไว้โดยการอดข้าวแล้วเป็นลม
ใช่ ไม่จริง
จริงเหรอเป็นลมเลยเหรอ
ไม่จริง ไม่จริงก็
แล้วหนูก็เลยถามว่าหนูต้องอดเท่าไหร่หรอ ถึงจะได้เท่านี้อีก
แต่รู้สึกว่าปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยคนมาค่อนข้างที่จะเยอะม่ากมากกว่าปีที่แล้วมากๆเลยค่ะ
ใช คือว่า ใช่เหมือนหนูสำหรับหนูมีความรู้สึกว่าหลายๆปี พวกชาวเราก็มาหรือแบบว่าผู้หญิงผู้ชายมาเพื่อเรียกร้องบางอย่างอะไรเงี้ยแต่สำหรับปีนี้หนูมีความรู้สึกว่าหลายคนมาเพื่อเฉลิมฉลอง
ใช่
เรามาเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสดีๆแต่อย่างเรา
ค่ะ
แต่มัน
ชุดแต่ละคนเนี่ยเหมือนแม่ไม่ได้นัดเขามานะคะแม่
ตั้งใจค่ะ
เออตั้งใจ
ไม่ใช่ค่ะเอาน้องนุ้ยพูดก่อน
เพราะว่า
พูดก่อน
หมายถึงว่าคือตอนแรกเขามีกลุ่มในการส่งลุคมาแล้ว
เออ
เราแอบไปส่องลุคน้องโยพี่โยพี่จูดี้
เออ
เออ
เราคิดไว้แล้วว่าถ้าเรามาในเฉดสีนะ
เออ
ยังไงเราก็ดับและอับแสงไปในที่สุดเพราะฉะนั้น
โอ้ย
ดาราหน้าใหม่อย่างเรา
เออ
เราต้อง
ก็ต้องการซีนกันนิดนึง
ฉีก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าทุกคนมีความเป็นตัวตัวเองอยู่แล้วยิ่งตอกย้ำความเท่าเทียมกันความเป็นตัวตัวเองของทุกเพศทุกวัยแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็จริงๆเสริมจากตรงนั้นก็คือว่า อยากจะให้ทุกคนอ่ะมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นเนาะแล้วก็คือมันก็จะมีคำต่างๆ
เนาะ
ที่แบบเหมือนกับว่าคอยว่าพวกเรามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบคำที่มันจะแบบเหมือนกับมา label พวกเราอะไรอย่างเงี้ยพอมันก็
ใช่ค่ะ
อ่า
ลบมันออกไปวันนี้เลย
ใช
ลบออกไปแล้วเป็น่ตัวเองให้ดีที่สุด
พี่โยพูดถูกเพราะว่าถ้าจิตไม่แข็งพอยิ่งเป็นดาราหน้าใหม่พี่จูดี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เจอโยชิโจโยชิลินดาเจอมิก เขาไม่มาอยู่แล้วเขาลาออกไปแล้วเขาไม่ร่วมแคมเปญนี้แล้วแต่เราจิตแข็งไงคะเราก็ลบเพื่อกล้าตัวเองไงคะ
เออ ค่ะ เออ
ใช
ใช่
ถึงมายืนตรง่นี้ยืนเทียบสี่สามคนนี้ได้
แล้วลบต้องใช้อะไรลบครับ
ฮะการเย่ไว้เซล่า
cleansing water ค่ะ
โอ้โหเขี่ยส่งกันเข้าอย่างดีเลย
อ่ะสุดท้ายอยากให้ทุกคนแบบฝากเลยค่ะเลยในการเฉลิมฉลอง Pride Month ในปีนี้หน่อย
ครับก็จริงๆเราก็ คอนเซปต์เลยก็คืออยากจะให้เป็นตัวของตัวเอง คือใครที่แบบว่าเอ้ยมันมีคำสบประมาทเราหลังต่างๆมาต่างๆ นานามากมายเนี่ยฮะลบออกไปเลยแล้วก็เป็นของตัว
ครับ
ค่ะ
เองให้ดีที่สุด
น้องโยเหรอคะ
ค่ะก็เป็นเดือนของการเฉลิมฉลองเนาะโยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่ใน community LGBTQ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะหลาย ๆ คนก็ตั้งใจแต่งตัวกันมาเนาะเพื่อเฉลิมฉลองก็กลับบ้านไปอย่าลืม
ค่ะ
Garnier Micellar เช็ดหน้าให้สะอาดด้วยนะคะ
ค่ะของพี่จูดี้ก็ง่ายๆนะคะว่านี่คือการเริ่มต้นเดือนนี้แต่ว่าทุกๆเดือนทุกวันนะคะอยากให้ทุกคนเป็นตัวเองอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจตัวเองและก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมแค่นั้นเองค่ะ ในนามของ LGBTQ+
สมกับที่ซ้อมมาตั้งแต่เด็ก
เอออ่ะโอเค
จบสวยมาก
ค่ะ